เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ก็สวยๆ ถูกๆ อีกเช่นเคยนะครับ 30,000 บาทเท่านั้นครับ กันแดดกันฝนดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน Honda Civic โฉม4ดอครับ เครื่องดีพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ สีสวยน้ำมันล้วน โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆอย่างนี้ไหมท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลย จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยครับ คันนี้เปิดมาที่ 30,000 บาทครับ พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ Honda Civic ปี 94 สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ไปทดลองขับให้พึงพอใจกันก่อนครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ห้องเครื่องก็ตามนี้เลยครับ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนักครับ รูน็อตตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับ ไม่มีรอยยับรอยซ่อมครับ เป็นเครื่องคาบูครับคันนี้เครื่องคาบูเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องคาบูแต่เกียร์ออโต้ หน้าต่างมือหมุน เบาะหนังมีขาดบ้างตามรูปนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขี่ใช้งานกันสบายครับถ้างั้นก็ไปหุ้มกันหลักพันเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วก็โอเคครับ 30,000 บาทไปใช้งานกันแดดกันฝนสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ